เสาเข็มเป็นส่วนสำคัญของฐานรากที่ทำให้บ้านมีความแข็งแรงคงทน เสาเข็มเจาะแห้งเป็นเสาเข็มประเภทหนึ่งที่ใช้ในการก่อสร้างบ้าน เสาเข็มประเภทนี้ใช้พื้นที่ในการทำงานน้อยกว่าเสาเข็มตอก จึงใช้ได้ดีในการก่อสร้างในพื้นที่แคบ และทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนหรือว่าความแตกร้าวของอาคารข้างเคียงน้อยกว่าเสาเข็มตอก แต่การใช้เสาเข็มเจาะแห้งนั้นจำเป็นจะต้องควบคุมคุณภาพการทำงานมากกว่าเสาเข็มตอกครับ เสาเข็มเจาะแห้งมีขั้นตอนการทำงาน โดยเริ่มจากการกดปลอกเหล็กกันดินพัง ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับขนาดของเสาเข็ม ลงในตำแหน่งที่ต้องการเจาะเสาเข็ม โดยกดให้เลยชั้นดินอ่อน จากนั้น จึงทำการเจาะดินให้ได้ความลึกที่กำหนด แล้วจึงใส่เหล็กเสริมและเทคอนกรีตลงไป การควบคุมคุณภาพของเสาเข็มเจาะแห้งนั้น ต้องตรวจสอบในขั้นตอนสำคัญโดยเริ่มตั้งแต่ตรวจสอบตำแหน่งการลงปลอกเหล็กว่าถูกต้องหรือไม่ จากนั้นตรวจสอบดูว่ารูเจาะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ความลึก ขนาดและรูปร่าง ตรงตามที่กำหนดไว้ในแบบหรือไม่ รวมทั้งตรวจดูเหล็กเสริมเสาเข็มว่ามีขนาดปริมาณและความยาวถูกต้องตามที่แบบกำหนดไว้หรือเปล่า ที่สำคัญคือต้องตรวจสอบดินบริเวณก้นหลุมว่าไม่พังทลาย โดยสังเกตได้จากการที่ไม่มีน้ำทะลักเข้ามาในรูเจาะ ซึ่งอาจจะใช้วิธีส่องไฟดูบริเวณก้นหลุมก็ได้ครับ วิธีการควบคุมคุณภาพของเสาเข็มเจาะแห้งในเบื้องต้นก็คือ ตรวจสอบว่าปริมาณของคอนกรีตที่ใช้เท ใกล้เคียงกับปริมาณของดินที่ถูกเจาะออกไป เพื่อให้แน่ใจว่ารูเจาะไม่พังทลายหรือบีบตัวเข้ามา ในการเทคอนกรีตนั้นโดยปกติคอนกรีตจะเกิดการยุบตัวลง หลังจากที่เราถอดปลอกเหล็กกันดินพังออก ดังนั้นจึงควรเทคอนกรีตที่หัวเสาเข็ม โดยเผื่อการยุบตัวให้พอดี แล้วจึงถอนปลอกเหล็กกันดินพังออก การถอนปลอกเหล็กนี้ต้องทำโดยดึงปลอกเหล็กขึ้นตรงๆในแนวดิ่ง มิฉะนั้นเสาเข็มก็จะอยู่ในสภาพเอียงตามไปด้วยครับ เสาเข็มเป็นโครงสร้างส่วนที่สำคัญของบ้าน ถ้าหากว่าบ้านของคุณผู้ชมวางฐานรากด้วยเสาเข็มเจาะแห้ง ควรมีผู้รู้เรื่องเสาเข็มเข้ามาควบคุมการทำงาน หรือว่าเชิญวิศวกรผู้ออกแบบมาตรวจสอบการทำเสาเข็มเจาะแห้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำเสาเข็มในต้นแรกๆครับ พบช่างวันนี้ไม่มีปัญหาในวันหน้าครับ